เปียกเจออะไรหรอเปียก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเจอแล้วน่ารักมาก
โอ้
น่ารักมาก
ไหนเปียกไหนดูเรื่องนี้
สวยสวย
ดูดูดู
Hey, wake up.
ไอวิก
ไหนดูดิไหนดูดิ
ทำงานที่จานสั่งด้วยไอ
เร็วไหนดูดิไหนดูดิเปียกมาแชร์จนไอเปียกเอาเร็วๆเอาแล้วแต่
จอง
Wake up.
แล้วตอนนี้คืออะไร
ไม่ใช่กูนะ ไม่ใช่กูนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่กูนะไม่ใช่กูนะ เดี๋ยวเปิดให้คนดูดูก่อน ดูดิ
คือ
ดูดิใครเนี่ย อะไรไม่ใช่ผมนะนี่ไม่ใช่ผมนะ บอกก่อนนะไม่ใช่ผมนะ มึงขำอะไรเปียก
เปล่าพี่
มึงได้เห็นตัวเองหรือเปล่าเนี่ย เอ้าโอเคกูไปละขำอยู่นั่นแหละ
โอเคพี่ขำเลยพี่ขำ
เคยที่เมื่อวานนี้กูยังไม่ขำเลยนะ